ลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เด็กหญิงซารีฟะห์ ปูเต๊ะ ป สามทับสอง เลขที่สอง วันนี้หนูจะมาสรุปบทเรีสรุปบทเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า แรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนจากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนจากเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่เร็วขึ้น แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนจากเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่ช้าลง แรงทำให้วัตถุหยุดนิ่ง และแรงทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทางทิศทาง แรงผลัก เช่น โยนลูกบอล เตะลูกบอล แรงดึง เช่น ปิดหน้าต่าง ลากกระเป๋า วัสสลาม